ถ้าสมมุติคันข้างหลังลูกเขาป่วยอยู่ล่ะครับ แล้วถ้าเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันล่ะครับ แล้วถ้าลูกเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมาล่ะครับ คุณน่ะ ฆาตกร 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 นี่พ่อหนุ่ม ตอนซื้อรถมาเขาไม่แถมไฟเลี้ยวมาด้วยเหรอครับ
อะไร ก็เมื่อกี้ดูแล้ว มันไม่มีรถ มันไม่มีรถ โอ้
นี่รู้หรือเปล่าว่าการเปิดไฟเลี้ยวเป็นการบอกคันข้างหลังว่าเรากำลังจะเลี้ยวไปทางไหน เพราะคติของการลดอุบัติเหตุคือการขับรถอย่างคาดเดาง่ายๆให้ผู้อื่นรู้มากที่สุด และอีกนิดนะครับ สัญญาณไฟฉุกเฉินหรือที่เรียกกันว่าไฟผ่าหมาก ถ้าเราต้องการจะตรงไปในแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร แนะนำให้ใช้เป็นสัญญาณแตรจะดีกว่าครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการเข้าใจผิดว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยน้องนิ้งตอบแล้วว่าไงครับ
รู้ไหมว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ เราต้องละสายตามาดูหน้าจอ นอกจากจะเสียสมาธิแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย
เนี่ยดูอยู่โอ้บ่นเยอะ
เฮ้ย ระวังหมา
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
<laughs> โดนหลอก เชื่อแล้วยังล่ะครับ ว่าอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
แล้วบีบแตรทำไมเนี่ย
ก็ต้องบีบสิครับ ขับช้าขนาดนี้แล้วยังจะแช่ขวาอีก
อ้าวแล้วขับช้ามันไม่ดีตรงไหนไม่มีอุบัติเหตุไงทุกคนก็ปลอดภัยสบายใจกันทุกฝ่าย
การขับรถช้าแล้วแช่ขวาเนี่ย ซ้ายไปไม่ได้ ขวาก็ไม่ต้องสืบ ถ้าสมมุติคันข้างหลังลูกเขาป่วยอยู่ล่ะครับ แล้วถ้าเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันล่ะครับ แล้วถ้าลูกเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมาล่ะครับ คุณน่ะ ฆาตกร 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 ฆาตกร
ไม่เอาแล้วไม่ใช่แล้ว
ดีมากครับ
กันบ้าง
เมาขนาดนี้ขับรถไหวเหรอครับ รู้ไหมว่าเวลาที่แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายจะไปกดการทำงานของสมอง สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าจะช้าลง สมมุติต้องเบรกกระทันหัน จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นถึงแปดเท่าเลยนะครับ และคุณอาจจะกลายเป็นฆาตกรได้เลยนะครับ
ฆาตกรเลยเหรอ
ถ้าเมาขนาดนี้อย่าขับรถเองเลยดีกว่านะครับ เรียกใช้บริการแอปพลิเคชันรับส่งดีกว่า ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ มีบริการคนขับรถให้ถึงบ้านเลย ปลอดภัยแน่นอนไม่เดือดร้อนใคร เข้าใจ
เข้าใจ
ไหน ๆ ก็ไหน ๆ ผมขอแนะนำ สาม แอปพลิเคชันที่ควรมีไว้ติดตัวเวลาเดินทางไกลดีกว่าครับ หนึ่ง Police I Alert You แอปพลิเคชันสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉินต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถส่งข้อความขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะ สอง ไทย อี เอ็ม เอส หนึ่งหกหกเก้า ไว้สำหรับแจ้งอุบัติเหตุ และสามารถถ่ายรูปเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับหน่วยกู้ชีพได้ด้วยครับ สาม แอปพลิเคชันขวัญใจมหาชนอย่าง Google Maps ที่มีฟีเจอร์ shortcut สามารถเลือกได้เลยครับ ว่าเราจะไปสถานที่ที่เราต้องการใกล้ตัวที่ไหนได้บ้าง เช่น ปั๊มน้ำมัน ร้านขายของชำ ร้านกาแฟ และสุดท้ายนี้ครับ ทางแบไต๋ของเราขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ